จัดมาแล้วค่ะกับ Garmin Fenix เจ็ด เอส ออกมาเป็นปีแล้วราคาแรงกว่า Apple Watch Ultra ด้วย แต่ว่าทำไมจ๋าถึงรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยน่าใช้ลองมาแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปที่จ๋าทำตัว หก เอส ไปเนาะตัวนั้นเนี่ยเราเคยบอกว่าถ้าจะซื้อเราจะต้องเลือกระหว่างว่าเฮ้ยอยากจะได้จอที่มันทน หรือว่าอยากจะได้จอโซล่าที่มันสามารถทำให้เครื่องเนี่ยแบตมันอึดเหลือเกิน แต่สำหรับรุ่นนี้ค่ะ Fenix เจ็ด เอส เนี่ยเขามีรุ่นที่รวมความสามารถทั้ง สอง อย่างเนี่ยไว้ในเครื่องเดียวแล้ว คือทนด้วยแล้วก็สามารถใช้จอเนี้ยในการดูดรับแสงอาทิตย์ให้กลายมาเป็นแบตเตอรี่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยก็จะทั้งทนแล้วก็แบตอึดค่ะ อีกข้อหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อพิเศษ หรือว่าเรื่องใหม่สำหรับตัว Fenix เจ็ด เอส นะคะก็คือหน้าจอจ้ารุ่นนี้เป็นหน้าจอสัมผัสแล้วนะคะ ก็คือเลื่อนๆได้แบบนี้เลย แต่ว่าก็ยังมีปุ่มอยู่นะก็คือปุ่มเหมือนตัว หก เอส เลยนะคะ มี ห้า ปุ่มด้วยกันสามารถควบคุมผ่านตัวหน้าจอสัมผัสก็ได้ หรือว่าเราจะควบคุมผ่านปุ่มปกติก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่หลายๆคนอะถามถึง เราเป็นสาย Fenix กันเนาะเราใช้มาเราก็จะมีแต่ปุ่มใช่ปะมาแล้วค่ะ มาเป็นตัวเลือกให้แล้วนะคะ และที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าคือเราสามารถเซตได้ละเอียดกว่านั้นอีกนะ ในกีฬาที่เราเล่นเราจะให้ปุ่มให้จอต่างๆเนี่ยมัน detect ไหมคือเราไม่ต้องกังวลว่าเราว่ายน้ำเรามือเราจะเผลอไปโดนหรือเปล่า หรือเราไปวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยมือจะเผลอไปสไลด์หน้าจอไหมเราเซตแบบแยกได้แต่ละกีฬาเลยค่ะจ๋ารู้สึกว่าเออเนี่ยจ๋าชอบเราตั้งได้ละเอียดมากขึ้น แต่ด้วยความชินอะอย่างของจ๋าเองหรือว่าจ๋าว่าสาย Fenix ที่เคยใช้ใช้กันมาหลายๆคนอาจจะมีแบบติดอยู่แหละ เออแบบสมมติตื่นมาใช่ปะอยากจะดูว่าตัวเองแบบเอ้ยนอนเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยไปแล้วคือกดปุ่มไปแล้วอะเออมันก็ยังมีบ้างแต่ถามว่าใน moment ที่อยากจะพิมพ์ตัวอักษรมันสะดวกมากขึ้นนะ เราไม่ต้องมาคอยแบบกึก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 โหกว่าจะถึงตัว Z คุณขาอันนี้เราแบบใช้มือปัดฟอมแล้วก็กดตัวอักษรได้เลยเออมันก็จะสะดวกขึ้น สิ่งที่มันแบบเพิ่มมาอีกเรื่องหนึ่งสำหรับตัวจ๋านะจ๋ารู้สึกว่านาฬิการุ่นเนี้ยมันฉลาดมากขึ้น สมมติว่าเวลาที่เราตื่นนอนมาปกติ คืออย่างสมมติ หก เอส มันก็อาจจะแค่ตื่นก็คือตื่น แล้วคุณก็ไปดูข้อมูลได้ใช่ไหมแต่ของ เจ็ด เอส ค่ะ ตื่นมาปุ๊บมีรูปแบบเป็นภูเขาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วบอก Good morning อ่ะแล้วก็บอกเลยว่าการนอนของคุณมันเป็นยังไงดูรายละเอียดได้เลยแบบไม่ต้องไปเข้าโหมดการนอนอะนึกออกไหมคือมันสรุปมาให้แล้วเท่าที่คุณน่าจะพอรู้ว่าเออเมื่อคืนที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น แค่นั้นพอ นอกจากที่ว่าเขามี interact กับเราแล้วการเซตพวกกีฬาต่างๆ ก็ทำได้ละเอียดขึ้นนะ อย่างเวลาที่เราจะมาเซตกีฬาให้เป็น favorite อย่างเงี้ยมันมีการแบ่งหมวดต่างๆ ที่ค่อนข้างละเอียดมากขึ้น และอย่างเวลาที่เราเล่นกีฬาเสร็จอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราจะต้องคอยมากดดูเอง หรือว่าเข้าไปดูในมือถือใช่ไหมคะว่าคือรายละเอียดที่มันเยอะๆว่าเราอยู่โซนไหน การหายใจเราเป็นยังไงไหนๆก็เล่าเทียบกับ หก เอส ใช่ไหมคะเดี๋ยวลองเอามาเทียบให้ดูดีกว่าว่าหน้าตาเวลาที่เราอยากจะดูพวกข้อมูลเก่าๆของ activity ที่เราทำกีฬาที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างรุ่นที่จ๋าใช้ของตัว เจ็ด เอส มันจะมีความ gold แบบสว่างๆอ่ะ เออ แต่พอของตัว หก เอส มันจะทองแบบสีมันดูเข้มๆหมองๆบอกไม่ถูก หรือฉันใช้มานานเกินไปวะใครที่บอกว่า ลูกค้าเข้าของฉันค่ะฉันจ่ายเงินซื้อค่ะ เนื่องจากว่ามันออกกำลังกายไปหลายวันแล้วอะเนาะไม่ได้ออกตอนนี้ก็เลยลองดูของเก่าให้ดูก่อนเฮ้ยหรือให้ดู หก เอส ก่อนดีกว่าเฮ้ยดู หก เอส ก่อนดู หก เอส ก่อนคือหน้าตา stat เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่หน้า stat มัน ทื่อๆอย่างนี้เลยทื่อๆอย่างนี้เลยนะอันนี้ เจ็ด เอส นะคะตอนนี้กำลังจะให้ดู เจ็ด เอส
สัมผัสได้
อ๋อลืมอีกแล้ว ทุกคนไม่บูลลี่ค่ะเมื่อกี้จับหลายเครื่องค่ะงงค่ะเอาใหม่นะคะเนี่ยสมมติเราจะใช้เราจะเข้าไปดู stat นะโหลดแป๊บนึงนี่ นี่ นี่คือสำหรับจ๋าจะรู้สึกว่าโอเคนอกจากกราฟิกที่เราเห็นอะคือสวยงามขึ้นแล้วหนึ่งอันถัดมาคือมันเห็นละเอียดกว่าค่ะมันเห็นมาเป็นรูปกราฟซึ่งความจริงแล้วถ้าเป็นตัว Fenix รุ่นเก่าๆเนาะเราจะเห็น stat พวกนี้จากในแอปเท่านั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาดูหน้าตรงนี้ถูกไหมเนี่ยเหมือนกันเลยเนาะเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราทำในนาฬิกาให้ดูนี่คือข้อดีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันฉลาดขึ้นมันเจ๋งขึ้นว่ะ ทีนี้ก็จะมีคำถามใช่ไหมคะว่าโอ้โหมันเหมาะกับใครกันแน่เหมือนเดิมเลยค่ะคล้ายๆกับที่เราเคยพูดถึงซีรีส์ความเป็นแบบ Fenix อ่ะอันเนี้ยมันตอบโจทย์สำหรับคนเล่นกีฬาได้แต่ว่าหลายกีฬามากๆอ่ะคำว่าเยอะของจ๋าแต่ไม่ได้เป็นการเจาะจงเฉพาะรายกีฬานะนึกออกปะสายคนที่เคยศึกษาเรื่อง Garmin เนาะมันก็จะมี feel ว่าสายวิ่งอ่ะก็จะต้องไปแบบ Forerunner ถูกไหมสายกอล์ฟก็จะไปแบบ approach มันจะแยกกันแต่อันเนี้ยมีความหลากหลายเก็บได้แบบเป็น stat ของกีฬานั้นๆจริงๆและอย่างถัดมาก็คือเรื่องสุดของเรื่องราคาถ้าใครจำ หก เอส ได้นะคะรุ่นนั้นก็ สองหมื่น กว่าก็มีคนคอมเมนต์มาเยอะมากเหมือนกันว่าแพงอันนี้แพงกว่าค่ะคุณค่ะ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ค่ะ ใครที่ใช้ หก เอส อยู่สำหรับจ๋าจ๋าไม่ได้รู้สึกว่า ป้ายยาคลิปนี้แปลว่าต้องไปซื้อนะ หก เอส ตอบโจทย์ใช้ได้จริงๆแหละแต่ถ้าสมมุติว่าออกกำลังกายสุดเป็นคนเงินก็สุดอยากได้ตัวสุดอะค่ะ เจ็ด เอส คือคำตอบค่ะ ไล่มาขนาดนี้เนี่ยก็เริ่มมีคำถามจากทางบ้านนะคะเราเดาใจคุณออกค่ะว่าคุณจะถามว่าเฮ้ยราคามันตั้งแบบ สามหมื่นสามพัน อะมันทะลุ Apple Watch Ultra ไปแล้วแล้วทำไมจะต้องมาซื้อตัวนี้นะมุมเองจะรู้สึกว่าเหมือนมันเดินคนละถนนนิดนึงอะสำหรับคนที่สนใจ Garmin หรือว่า Fenix ใช่ไหมคะก็จะเป็นคนที่บอกว่าอ่ะใช้ในการออกกำลังกายเก็บข้อมูลมาดูข้อมูลในมือถือดู noti ได้ฟังเพลงได้แหละแต่ว่าความเป็น Apple Watch ค่ะมันหวือหวากว่านั้นมันมีฟังก์ชันมากกว่านั้นมันเหมือนเราย่อ iPhone ฟุ๊บมาอยู่ที่ข้อมือของเราใน Apple Watch ค่ะนอกจากจะสัมผัสได้จอสวยกว่าตัว Garmin แล้วเนี่ยคุณอยากจะดูแกลเลอรี่ภาพ ดูได้ถ่ายดูได้อยากจะกดเครื่องคิดเลขสักหน่อยทำได้ซึ่ง Garmin ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะณณรุ่นที่จะใช้นะถ้าสมมติว่าใครรู้ว่ารุ่นอื่นมันใช้ได้ก็บอกจะได้นะแต่สำหรับที่จะใช้มาหลายๆรุ่นนะคือมันทำไม่ได้ขนาดนั้นคือเราก็ต้องยอมรับว่ามันต่างกันจริงๆนะแต่สิ่งหนึ่งที่จ๋าว่าคนน่ะจะตัดสินใจเลือก Garmin นะก็คือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ด้วยถ้าสมมุติเราอยากจะออกกำลังกายที่มีเรื่อง จี พี เอส เข้ามาเกี่ยวข้องแบรนด์ Garmin น่ะเขาทำเรื่องแบบ จี พี เอส เรื่องแผนที่มาหลายปี มากๆแล้ว คนก็จะเชื่อถือว่าอ่ะถ้าอะไรที่อยากดูความแม่นยำเก็บแบบเก็บ stat ต่างๆเนี่ยเฮ้ย Garmin มันน่าเชื่อถือเว้ย แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งค่ะที่จ๋ารู้สึกว่ารุ่นนี้เลยคือ Garmin Fenix เจ็ด เอส เนี่ยมันชนะเลิศด้วยความที่มันเป็น Sapphire Pro Solar มันเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์เข้ามาช่วยในการยืดอายุการใช้งานของแบต อย่างโหมด Smart Watch เนี่ยเวลาที่เราใช้นาฬิกาเหมือนเป็น Smart Watch ในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยก็อยู่ได้ สิบสี่ วันแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นขยับขึ้นมานิดนึงเป็นตัว Expedition จี พี เอส Mode อันนี้มันจะเป็นคือปิดฟังก์ชันอย่างอื่นเหลือแต่ จี พี เอส ใช้งานได้ สี่สิบสาม วัน เดือนกว่าแล้วนะ และถ้ายิ่งไปสุดกว่านั้นอีกนะคะ คือโหมด Battery Saver Watch Mode แค่แปดสิบเจ็ด วัน เกือบ สาม เดือน ถ้ารวมกุมภาไปก็คือ สาม เดือนแล้ว เฮ้ยคือนึกออกปะอันนี้คือต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ แต่คือโอเค การที่เราจะให้แบตมันอยู่ได้นานขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะต้องสูญเสียการใช้งานฟังก์ชันบางอย่างออกไปเนี่ยแหละ แต่อย่างอันเนี้ยคือจ๋าใช้มาคือชาร์จครั้งล่าสุดอะน่าจะวันอาทิตย์ที่แล้วแหละ ณ ตอนนี้แต่ว่ามีเกือบแบบคือ หกเจ็ด วันแล้วอะมันยังโชว์ว่าจ๋าสามารถใช้ได้อีกประมาณนี่มันจะโชว์อยู่นะสองวันค่ะ บอกเลยว่าการใช้งานของจ๋าคือแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถอดแค่อาบน้ำค่ะ ที่เหลือจะใส่ตลอดจริงๆ แล้วก็มีทั้งเก็บ stat ออกไปวิ่ง ใช้ จี พี เอส ตีกอล์ฟก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าใครที่ชอบความอึด เจ็ด เอส ก็จะอึดกว่า หก เอส ด้วยนะ แล้วก็อึดกว่าตัว Apple Watch ด้วยค่ะ อยากจะป้ายยาแรงขึ้นอีกนิดนึงค่ะ เป็นแบบ <laughs> ช่วงค่อยท้ายเรารู้สึกว่าเราอยากพูดถึง คือตอนแรกอะเราชอบรุ่นที่เราได้มาหมายถึงว่าความสายมันอะมีความผ้าผ้าใหญ่ๆนิดนึงทุกคนเห็นปะเฮ้ยมีความรักชูแล้วก็อ้าวว่าใส่ออกงานสวยแล้ว แล้วตอนวิ่งอะยังไงอะเราก็หรือเราจะต้องไปซื้อสายเพิ่ม โทษจ้าในกล่องแถมสายซิลิโคนมาให้นี่แล้วก็เข้ากับตัวเครื่องด้วย การเปลี่ยนก็คือง่ายเหมือนเดิม เรารู้สึกว่าเราชอบนะ แล้วจริงๆสายซิลิโคนที่จ๋าได้มาจ๋าว่าก็ใส่ออกงานได้นะ สีครีมแกมันสีมันกลางมากอะ่ะ มันไปได้หลายชุดจริงๆ แล้วมีความแบบขอบทองหน่อยๆ ก็จะแล้วคนก็รู้สึกว่าอยากป้ายยาจุดนี้เพิ่มก็ดูเหมือนยาแรงมากใช่ปะนั่นแหละก็เล่าให้ฟังจริงๆ ใครชอบไม่ชอบก็เมนได้นะ คลิปนี้ก็มาป้ายยาประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันอีกนะ เราชอบมากเลยอะทุกคนน่าจะเห็นถ้าใครที่แบบอยู่ใน YouTube อะแบบคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรเงี้ยจะเห็นว่าจ๋าไปแบบกดไลค์ไปไล่ตอบอะไรเงี้ยเนาะมาคอมเมนต์คุยกันอีกนะคะ สาวก Garmin รวมไปถึงใครที่กำลังตัดสินใจหรือว่าไม่ Apple Watch มันอย่างนั้นมาแชร์กันได้จริง ๆ เราเปิดกว้างให้ทุกคนมาแชร์กันนะคะ เพราะเราเชื่อว่าหลาย ๆ คนมากที่เราอ่านคอมเมนต์เว้ยเพราะเขาก็กำลังตัดสินใจเหมือนกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้เราลองรุ่นไหนอีก smart watch ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ บอกได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราแบบตามล่าไปหามาลองให้ดูนะ ซึ่งลองของฉันไม่ใช่ลองแค่แป๊บเดียวฉันลองใช้จริง ๆ ใช้จริงแบบพาไปวิ่ง พาไปอยากทำ activity แล้วบอกค่ะ เจอได้เลยเพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาแล้วดารีวิวจ้าบ๊ายบาย